อ๋ออยู่ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อยู่ตั้งแต่เกิดเลย 100 กว่าปีแล้วเหรอฮะ
จ้ะ อ๋อ100 กว่าๆเอง120 <laughs> กว่าปีเองแม่นะ
แม่นะ
อันนี้เป็นคลองใช่ไหมแล้วก็เป็นบ้านชายคลอง
นี่คลองแล้วก็หลัง ใช่แล้วก็ข้างหลังเป็นนาครับแล้วก็ถน
หลังบ้านก็ยังมีนาอยู่ อ๋อหลังมีนาเป็นอะไรฮะ
น
เมษาสิ
ไม่ใช่
หลังมี <laughs> ก็มีนาอยู่ก็ยังเป็นก็ยังมีอาชีพส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกษตรกรรมอยู่นะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สลามกัมปงวันนี้นะครับพาพี่น้องมาที่ชุมชนคลองสำวานะครับหรือเรียกว่าแถวมัสยิดดารุนอิบาดะห์นะครับซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ครับ แล้วก็มีมุสลิมอยู่2ชายคลองสำวานะครับเป็นชุมชนค่อนข้างที่จะยาวนานทีเดียวนะครับ ซึ่งทราบเบื้องต้นนะครับว่าชุมชนแห่งนี้มา เรียกว่าลงหลักปักฐานตั้งแต่ปีประมาณ 2360 โอ้โหนับจากวันนี้ไปเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ย200 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้น ชุมชน2ฝั่งคลองสำวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเนี่ยไปดูวิถีชีวิตของเขานะครับจะมีความแตกต่างกับพี่น้องในกัมปงอื่นๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพาไปพบกันครับ ขออนุญาตดูร้านผักหน่อยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กันนานหรือยังฮะเนี่ยหรือว่าเกิดแถวนี้เลย
เกิดที่นี่เลยครับ
เกิดที่นี่เลยโอ้แสดงว่านานจริงอันนี้ไป ซื้อรับมาหรือว่าปลูกเองฮะ
รับมา
รับมาขายอันนี้เปิดร้านตรงนี้เลยเหรอครับ
ไม่
ไปขายที่ตลาดนัด
ไปขายที่ตลาด
อ๋อตลาดนัดหน้ามัสยิดนะ
ไม่มัสยิดด้วย
มัสยิดด้วย
แล้วก็วัดเป็นทอง
โอ้ อ๋อก็เขาไปขายหลายๆตลาดนัด อันนี้เป็นอาชีพหลักเลยเหรอฮะหรือว่าอาชีพเสริม
หลักเลยแหละ
หลักเลยนะอัสสลามุอะลัยกุมครับบังชื่ออะไรนะครับ
บังฮูเซนครับ
ฮูเซนนามสกุล
กองเป็น
กองเปงรู้จักอาจารย์อาลีกองเปงสิ
รู้จักครับ
รู้จักนะฮะบังเกิดที่นี่เลยหรือเปล่าเนี่ยเกิดที่นี่เลยแล้วตอนนี้วิถีชีวิตชุมชนตอนนี้อาชีพส่วนใหญ่นี่เขาทำอะไรกัน
เกิดที่นี่ครับ ก็ไอ้เนี่ยขายของแล้วก็สำหรับไปขายของแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนทำงาน ตั้งแต่โควิดมาก็เปลี่ยนเป็นขายของเยอะ
โอ้เป็นค้าขายกันนะ
ค้าขายครับ
อันนี้เป็นคลองใช่ไหมแล้วก็เป็นบ้านชายคลอง
นี่คลองแล้วก็หลัง ใช่แล้วก็ข้างหลัง
หลังบ้านก็ยังมีนาอยู่
เป็นนาครับแล้วก็ถน
อ๋อหลังมีนาเป็นอะไรฮะ
น
เมษาสิ
ไม่ใช่
หลังมี <laughs> ก็มีนาอยู่ก็ยังเป็นก็ยังมีอาชีพส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกษตรกรรมอยู่นะ เกี่ยวกับการปลูกเพาะปลูกมีอะไรอีกฮะ
แถวนี้ไม่
สวนมีไหมแล้วก็
ค่อยมีหรอกมันเป็น ไร่หญ้ามีไร่หญ้า
อ๋อไร่หญ้ามีนามีไร่หญ้าเขตคลองสามวานี่ก็เขาทำกันเยอะนะ
อ่า ใช่ เยอะ
แล้วอย่างแบบมีทำงานบริษัททำโรงงานอะไรมีไหม
ไม่ได้ทำตอนนี้รับเหมา กระเทาะมะพร้าว
อ๋อ รับเหมากระเทาะมะพร้าว
ใช่
รับกระเทาะอย่างเดียวเลย
กระเทาะปอกแล้วก็กระเทาะเลยเหมาลูกละบาท
ไอ้ที่เขาเอาไปทำกับไอ้คนจ้างเนี่ยเอาไปทำขายกะทิที่ตลาดใช่ไหมโอ้ครับผม
กะทิ กะทิ ใช่
เป็นอะไรกับแชร์
อันนี้เป็นวัว
เป็นวะ นี่เป็นพี่คนโต
คนโต
ของอายอ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอบคุณมากบางเดี๋ยวไปคุยกับวะนิดนึง
ได้ครับครับ
สลามอะลัยกุมวะ
อะลัยกุมสลาม
ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่อซัน
ซันฮาซันนะ
กองเป่ง
ฮาซันกองเปงโอ้เดี๋ยวนี้แถวชุมชนอันนี้กองเปงเยอะ
กองเป่งบ้านอ่ะ
นะอันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
67
67โอ้ยมีเงินเดือนท้ายเลยสิ
ก็หลวงให้อ่ะ
น่าหลวงให้เป็นไงอยู่
มันร้อนไง
ร้อนแล้วฮะ
ถอดเสื้อ
โอ้แล้วก็เป็นไงตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่กับลูกหลานนะ67แล้ว เมื่อก่อนทำงานอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลยโอ้โหเกิดมาสบาย
แขนน้ำแข็งอย่างเดียว
<laughs> ขอบคุณมากนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปดูแถวอื่นต่อแถวเนี่ยมีอะไรของดีที่อยากจะบอกไหม
ก็ไม่มีอ่ะ
ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
โอ้น่าจะมีนะ
ไม่รู้จะบอกอะไรนะ
ไม่รู้จะบอกอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูที่อื่นนะโอเคครับจะจากกันแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ ชายคลองกันมันก็ต้องลงเรือนะว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ นี่เดี๋ยวจะ บอกก่อนนะว่าผมพายไม่เป็นหรอก <laughs> เพราะเป็นชาวสวน แต่ผมจะพาพี่น้องลงเรือ อัลลอฮ์ ผมว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่ามั้ง พี่น้องผมว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมกลัวจมเดี๋ยวรายการไม่จบ <laughs> เจอพี่น้องเราอีกคนหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุม
กดอะไรครับเนี่ย
สลามกัมปงครับฮะ รายการสลามกัมปงจาก YateemTV ครับชื่ออะไรครับแชร์
ชื่ออิดริครับ
อิดริสแชร์อิดริสนะฮะอายุ เท่าไหร่นะ
78
78โอ้โหจะ80แล้วอยู่นานแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็มีลูกหลานเหลนหลนเต็มไปหมดสิแถวนี้นะ
เออก็ไม่
ครับผมอันนี้เตรียมไปวันศุกร์
วันศุกร์
อ๋อทางโอ้โหไปเอาอูฐเลยนะ
อย่างนี้ทุกวันแหละทุกวันทุกเลย
อย่างนี้ละฮัมดุลิลละครับผมบ้านอยู่ตรงไหนฮะเดินมา
อ๋อบ้านหลังใหญ่อะ
ก็เดินไปสุเหร่าประจำเลยนะ
เออ ประจำ
ครับผมโอ้โหจะกันละยังไงเดี๋ยวไปรอที่สุเหร่าแล้วกันนะเดี๋ยวไปทักทายคนอื่นก่อนนะ
เออ ครับ
ครับผมนี่คือมาจากสลามกัมปงจ้ะ
เออ
ชายนักเรียนหญิงมีนวดกดจุดแล้วเขาบอกว่า ทุกปัญหามีคำตอบ มีเบอร์โทรด้วยสนใจก็โทรนะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะนี่ก็คือแต่วันนี้เขาปิด อัสสลามุอะลัยกุม สบายดีนะมาตรงนี้หน่อย
อัลฮัมดุลิลละห์
สบายดีแล้ว
ชื่ออาบิดีนหวังแหละครับ
อบิดีนหวังและผมอับดุลลอฮ์อาดัม
ครับ
ปกติอยู่บ้านอย่างเงี้ยทุกวันไหม
อยู่ทุกวันแล้วถ้าไม่มีงานจากเมื่อวานถึงวันนี้
อ๋อ
ถ้ามีงานต่อผมก็ออกเลยแต่เช้า
หมายถึงต้องมีคนโทรตามเอามาทำไอ้นู่นไอ้นี่นี่หน่อย่เนี่ยนะตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ใช 49
49คิดว่าเป็นไงฮะตอนนี้ชีวิตมีความสุขดีไหม
ก็มีความสุขปกติผมไม่เป็นคนไม่เครียดอะไรมาก
เหรอที่บอกว่าไม่เครียดไม่มีความสุขดี
ก็อยู่กับลูกอยู่กับเมียก็มีริสกี
เป็นยังไง
ตามที่อัลเลาะห์ให้
แค่นี้นะฮัมดุลิลละนะ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์แล้ว
แต่ว่าจะมีความสุขตลอดผมว่าไม่น่าใช่มันต้องมีทุกข์อะไรที่ทำให้บางทุกข์มีบ้าง
อ๋อ ไอ้ทุกข์มันก็คือไอ้มีไอ้อัลเลาะห์ทดสอบไงโรคภัยไข้เจ็บ
โอ
มันก็ป้ระมาณนั้นเอง
เรื่องอื่นไม่มีนะ
ไม่มี
เครียดไม่มีตังค์ใช้เครียดไม่มีรถอะไรงี้มีไหม
โอ้ย โอ้ไม่มีเลยครับครับ
ไม่มีเลย มีเครียดเรื่องมีสองบ้านอะไรงี้ไหม
สองบ้านน้อยมาก
น้อยไหมบางมีกี่บ้าน
สองบ้านดิ
<laughs>
บางมีสองบ้าน
สองบ้านคือ
ก็บ้านนี้กับบ้านมะผม
อ๋อนะครับ
คือมรดกบ้านนู้นแต่ผมไม่ได้อยู่พี่ชายอยู่
สองบ้านนะ อ๋อครับผม
ผมอยู่บ้านแฟน แต่อยู่ <laughs> บ้านหมู่บ้านเดียวกันแหละ
ก็อยู่บ้านเดียวกันใกล้ๆกันนะเจอ
ครับ ครับผมอยู่ซอยกูโบ
อ๋อก็
ถ้าบ้านเดิมอ่ะ
ภรรยาก็อยู่นี่บางก็อดีตเมื่อก่อนอยู่นู่นก็ไม่ก็เจอกันแถวๆนี้นะ
ครับ ครับอ๋อนามสกุลเดียวกันเลยหวังแล้ว
นามสกุลเดียวกันเลยหวังรอ
ว้าว
ดีอัลฮัมดุลิลละห์นะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยากจะเปลี่ยนอะไรในชุมชนไหมที่คิดว่ามันขาดไปมันน่าจะมีเพิ่มมามีไหมในชุมชนเรา
ขาดอ่ะ
เดี๋ยวผมไปกระซิบอิหม่ามให้
อ๋อ ถ้าอยากได้ถนนผมก็ไม่อยาก ถ้าตัดมานี่อันตรายนะ
จริงเปล่า
บางทีมันก็เจริญ
โอ้จะ
บางทีมันก็อันตราย
แสดงว่าไม่ชอบเจริญไป
ใช่ครับ เพราะถ้ามานี่บ้านต้องปิดหมด มันขนเกลี้ยงเลย
โอ้ เขา
ต้องมีกำแพงต้องมีประตูต้องมีหมดอะแต่ถ้าเป็นงบหลวงก็ต้องตามเขานะ แต่ผมไม่ชอบ ก็นึกว่าผมต้องรื้อบ้านอะรื้อทำกำแพงทำ ต้องปิดกั้นอะ
คือ ถ้าเจริญไป มีถนนผ่านมามีรถยนต์วิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
นั่นแหละ ไม่ชอบ
ชอบวิถีชายคลองมากกว่า
ใช่ครับ
ทุกคนน่ะส่วนใหญ่นะ
ครับ
อยากจะเจริญอยากแสวงหาความเจริญที่มันพัฒนาโดยเฉพาะถนนตัดแม่ผ่านก็ห้องรับแขกเลยก็มีบางคนนะแต่บางนี่ไม่ชอบ
โอ แหม ไม่ชอบ
ดีไม่ชอบชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้เลยครับ
ขอบคุณมากญะซากัลลอฮุคอยรัน
ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุกวันโดยเฉพาะวันนี้ขอให้มีความสุขไปทุกวันนะอินชาอัลลอฮ์นะ
อัลฮัมดุลิล ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
โอ้พี่น้องผมดู ชีวิตชายคลองอันนี้เขาเรียกอะไรลอบใช่ไหม ลอบหรือใส่ลอบ เนี่ยฮะ ดูแล้วดักปลารู้สึกว่า <laughs> เหมือนจะได้งูนะฮะม้วนตัวขนาดนี้น่าจะเป็น ไม่เหลือมก็หลาม แต่ว่าตัวยังเล็กอยู่เล็กของเหลือมนี่มันก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยฮะก็ยังเป็นวิถีชีวิตอยู่ก็ฝากเจ้าของดูฮะ สวัสดีครับสลามกัมปงนะครับนี่คือรายการสลามกัมปงพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจริงนะครับ
ครับ
วิรัตครับ
คุณวิรัตนะครับมาอยู่ที่นี่นานหรือยังฮะเนี่ย
ครับ 20 กว่าปีครับพศ
โอ้โห
40นะครับผม
20 กว่าปีแสดงเหมือนกับคนที่นี่แล้วนะแต่ว่านับถือศาสนา
ใช่ครับผม ไทยครับพุทธครับ
พุทธนะครับนับถือศาสนาพุทธอยู่ในชุมชนกับมุสลิมนี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับผมไม่ได้อะไร
อาชีพทำอะไรฮะเนี่ย
เฟอร์นิเจอร์ครับ
โอ
โรง้งานเฟอร์นิเจอร์
ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in
ครับผมเพื่องานไม่ทรงไม่สักอะไรครับผม
ไหม โอ้ดีครับผม
ทำงานบริษัทซอย34/2
ทำงานบริษัทนะฮะ
ครับผมบริษัทใหญ่ๆครับ
โอ้ครับผม
แต่ที่พักที่นี่ แต่ที่บ้านเกิดอยู่นู่นอยู่พิจิตร
เอ้าคนพิจิตร แล้วก็ภรรยาคนที่ไหนฮะเนี่ย
ก็คนพิจิตรเดียว
คนพิจิตร
คนครับผม
เขาบอกว่าสาวงามพิจิตรอดีตชลาวัน
ใช่ครับผม
นะคนสวยนะ <laughs> คุยกันคนพิจิตรนะครับผมทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะฮะ
ครับผม ก็มาบริษัทเขาอยู่นี่ครับ
โอ้มาทำงานที่นี่
ทำงานสมัครงานที่นี่
เอาแล้วปลูกบ้านที่นี่เลย
ไม่ได้ปลูกครับ
เช่าก็อยู่
บ้านอยู่พิจิตร อันนี้ของบริษัทครับผม ชายคลองของ
อ๋อ เป็นของที่พื้นที่ทำงานบริษัทโอ้โหนี่ทำงาน20
พื้นที่ ใช่ผม
ปีแล้วนะ
20 กว่าปีพศ 40ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
50กว่าแล้วครับ
ผม
50
ไม่ แต่ยังไงจะกลับบ้านไหมไปอยู่บ้านไหม
กลับครับอีก3 ปี3 ปี4 ปีก็จะกลับแล้วครับ
30 ปีอายุ55
ก็กว่าครับก็
ประมาณนั้นเบิกประกันสังคมก่อนใช่ไหมเนี่ย
กว่า ใช่ครับผม
<laughs> รู้
รอประกันสังคมก่อน
ครับผมอ้าวพูดถึงมีความสุขทุกวันนี้มันมีน่าคนเราน่าจะมีอะไรที่ทำให้เกิดทุกข์บ้างคิดว่าในชีวิตพี่ที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตนี่เจออะไรอ่ะ
ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะผมก็มีรถรามีหมดแล้วครับผม
ครับไม่ทุกข์เลยนะ
ไม่เคยทุกข์ครับ
โอ้อยู่ง่ายอยู่เลย
ก็อยู่กันก็เที่ยวบางทีก็ไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่ก็ขับรถไปเที่ยวเขาใหญ่ก็มีความสุข
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่มีที่ไม่มีความสุขไม่มีครับก็อยู่ที่นี่ก็ดีมีความสุขทุกอย่าง
เอาถ้าไม่มีความทุกข์เลยลองบอกหน่อยสิว่าอยู่ให้สุขแล้วไม่มีทุกข์อยู่ยังไงพี่
อยู่ยังไง ผมก็อยู่แบบพอเพียงอ่ะ
อ๋อ
มีครบหมดแล้วครับ
ครับ
รถบ้าน ที่ดินก็มีหมดแล้วอยู่ต่างจังหวัด
เอาแล้วคนไม่พอทำไงฮะเนี่ย
คนไม่พอถ้าคนไม่พอมันก็ต้องแบบ โลภมากไง ไม่อยากได้ของคนอื่น
บางทีมีเท่ากับพี่แหละแต่ว่าไม่พอไงทำไง
ไม่พอครับ
<laughs> เป็นคนไม่พอ
คนไม่พอ
พี่จะบอกไงกับคนที่ไม่พอสักทีมีเห็นมีก็เยอะแล้วเนี่ย
มีเยอะตายไปก็เอาไปไม่ได้ครับผม
โอ้นะ
ตายไปก็ได้แต่ตัวไปไม่มีอะไรขึ้นมา
ครับ
อยู่เนี่ยขอให้คนแบบตายให้คนคิดถึง อยู่ให้คนรัก
โอ้จากให้คนคิดถึง
ครับผม
พอแล้วนะ
พอแล้วครับ
โอ้นี่ก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่ คุณวิรัตสอนได้ดีมากเลย นี่อีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะฮะแต่อยู่ในชุมชนก็เรียกคลองสามวาสุขที่สุดที่ได้อยู่ชุมชนแห่งนี้คืออะไรฮะ
อยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะก็ดีหมดนะครับผม
ครับผม
ดีหมดทุกอย่าง เช้ามาก็ไปทำงาน
ครับ
เย็นมาก็มานี่
ทักทายกันดี
ก็มาถ้ามีงานก็ ไปซื้อของซื้ออะไรที่
สุเหร่าเนี่ย
สุเหร่าครับผมก็ส่วนมากจะไปอย่างนี้ครับ
ครับผมไอ้คนที่บอกว่าอิสลามอยู่กับใครไม่ได้นี่พี่
ไม่จริงไม่จริงครับ
ไม่จริงนะ
ไม่จริงครับ
แล้วเขาไปพูดได้ยังไงนะ
ไม่จริงไม่จริงอยู่กันดีก็ คบเพื่อนฝั่งโน้นก็อิสลามผมก็เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นนะฝั่งโน้นครับผม
อยู่อย่างพี่วิรัตนะก็อยู่อย่างไม่มีทุกข์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งสบายดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะตายไปแต่เราไปไม่ได้
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่สามารถที่จะเอาความคิดเป็นตัวอย่างได้นะพี่น้องนะขอบคุณมากครับคุณพี่วิรัตครับครับนี่คือสลามกัมปงนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ฝั่งนี้สิ้นสุดบ้านมุสลิมแล้วนะฮะตรงสะพานก็มีสะพานข้ามฝั่ง ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามมัสยิด ก็เดี๋ยวจะไปสำรวจฝั่งนู้นดู อัสสลามุอะลัยกุม นี่คุยกับน้องหน่อยอัสสลามุอะลัยกุมครับ สลามเป็นไหมอัสสลามุอะลัยกุมบอกสิ ชื่ออะไร อ้าว ชื่อ ไม่ชื่อ น้องชื่ออะไรจ๊ะ ซาเนียนี่ น้องซาเนียอยู่คลองสามวานะ โอ้ บ้านอยู่ตรงนู้นแล้วมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ อ๋อมาซื้อขนมตรงนี้เหรอในร้านขนม อ๋อไปทางนู้น เอาไปเองเลยเหรอ อ้าว กลัวตกคลองไหม ไม่กลัวนะเดินมานานแล้วนะหลายสิบปีแล้ว แล้ววันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอจ๊ะ ไปไหม อ๋อไปอยู่เพิ่งกลับมา นี่กินอิ่มแล้วเนี่ยใช่ไหม อ๋อจะไปกินขนม ไม่กวนดีกว่านะไปซื้อขนมนะโอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้บางยายาทำอะไรบ้างฮะตอนนี้อาชีพ
อ๋อทำนาครับผม
ทำนา
ครับ
ทำนานยังเนี่ยฮะ
ก็ทำนานแล้วครับพ่อตาช่วยพ่อตาทำนา
บางเดิมเป็นคนที่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมเป็นเขย
เป็นเขยเดิม
ผมเป็นมวลรับครับ
อ๋อเพิ่งมารับอิสลาม
ครับผม
รับนานหรือยังฮะเนี่ย
ก็หลายปีอยู่20 ปีน่าจะได้แล้ว
20 ปีน่าจะได้แล้ว
ครับผม
โอ้ก็อยู่ที่เนี่ยกี่ปีแล้วฮะ
20 ปีได้แล้วครับ
20 ปี
ครับผม
นะเดิมเป็นคนที่ไหนฮะเนี่ย
อ๋อคนกำแพงเพชรครับผม
กำแพงเพชรโอ้ก็รวยสิกำแพงยังเพชรเลย
ครับ อ๋อครับ
อยู่ที่นี่20กว่าปีนี่คิดว่าเป็นไงชีวิตมีความสุขดีไหมฮะ
<laughs> มีความสุขดีครับผม
ครับ
ครับ
อยู่ยังไงให้มีความสุขสุขแบบไหน
ก็พี่น้องเขาแบบ ต้อนรับเราดีอะ คือเราอยู่แล้วเรามีความสุข
ครับ
ครับผมเขาไม่แบบ เขาเรียกอะไรอะ <chuckles>
ก็อยู่กันแบบกันเองอะนะ
อืม ครับอยู่กันเองไม่ได้อะไรมากมาย
มีทุกข์บ้างไหม
ไม่น่ามีอะครับที่ทุกข์ก็คือ
ไม่มั่นใจไม่น่ามีนี่ไม่มั่นใจ
<chuckles>
<laughs> มันต้องมีบ้างแหละอ้าวตอนไหนที่แบบรู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์ที่สุดเรื่องอะไร
ไม่มีไม่มี คือ แบบ ไม่ค่อยมีตังค์มากกว่า
โอ้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องตังค์อะนะ
ตอนแรกผมจะขายปลาอยู่ตลาดไงอยู่ตลาดบางกะปิ
อืม
แล้วก็หยุดมา
ครับ
ครับก็หยุดมาอยู่นี่ คือผ่าตามาก็เลยไม่ได้ออกตลาดไง
โอ้20 กว่าปีตอนนี้มีครอบครัวมีลูกมีหลานกี่คน
มีครับมีลูกสาวคนหนึ่ง
อืม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกสาว
ตอนนี้อายุ16แล้วครับ
16แล้วโอ้ก็อยู่10
ครับ
กว่าปีแล้วเป็นไงความสัมพันธ์เรากับคนในชุมชน
ครับ ก็ดีอะครับไม่มีใครรัง
เขาก็เรียกไงบางยาเขาเรียกบางยาฮะ
ครับผม ครับ
อืม
ไม่มีใครรังเกียจ
ครับแล้วตอนนี้ข้างหลังเขาทำอะไรฮะ
ครับ เขาทำนาครับผมครับกำลังตีนาอยู่ตอนนี้
ทำนา และตอนอยู่กำแพงเพชรน่ะทำนาไหม
ทำไร่ครับมีแต่ไร่
อ๋อมาอยู่นี่ทำนาเปลี่ยนจากไร่มาเป็นนาเฉยๆ
ครับ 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 ผมเองผมไม่เคยทำนาครับ
อืม
ผมบ้านผมมีแต่ไร่
คิดไหมมาเป็นเขยกรุงเทพแล้วยังทำนานะน่า <laughs> แปลกๆอยู่นะ
ก็ตอนแรกผมก็แปลกๆอะ ครับผม
เออ
แล้วกรุงเทพไม่น่ามีนานะ
ไม่น่ามีนาแต่เนี่ยเขตคลองสามวาก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพอยู่
ครับ ครับ
ก็ยังมีนา
อันนี้ปริมณฑล
ครับผมก็อยู่ในเขตอยู่นะฮะ
ครับ
สมมุติจะมีถนนตัดผ่านอย่างเงี้ยชอบไหม
ผมว่าผมไม่ชอบอะ
อืม
อยู่อย่างงี้ดีกว่า
ผมถามหลายคนนะบางคนไม่ชอบ
ครับ ไม่ชอบอะครับอยู่อย่างงี้ดีกว่าครับมีทางเท้าอย่างงี้ดีกว่า
นะ นะเดินไปทำไปทำนาวันๆไปนะฮะ
ครับ ครับ
สลามกัมปงในช่วงนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดหน้ามัสยิดดารุนอิบาดะห์คลองสามวานะครับมาชมเป็นตลาดนัดของชุมชนมุสลิม ก็ดีนะครับก็เป็นตลาดนัดที่พี่น้องในชุมชนนี่แหละครับมาค้าขายก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนอกจากอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่แล้วก็รับจ้างทั่วไปทำงานบริษัทแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ เป็นร้านอะไรนะลูกชิ้น
เกี๊ยว
อันนี้เกี๊ยวอันนี้เกี๊ยวอันนี้สิอันนี้ใช่ไหมเกี๊ยวเอ๊ะผมสับสนนะ อันนี้ไก่ทอดอันนี้เกี๊ยวอันนี้อะไรเนี่ย
เกี๊ยวเหมือนกันจ้ะ
อันนี้ก็เกี๊ยวเหมือนกันอันนี้อย่างกลมอันนี้อย่างแบน ปกติแล้วมีอาชีพทำอย่างอื่นไหมฮะ
ค้าขายจ้ะ
ค้าขายตลอดแล้วก็ทุกวันศุกร์มาตลาดที่นี่
ใช่ ค่ะ
สองคนนี้เป็นอะไรกัน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันเนี่ยเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะโอ้นี่ นั่นอะไรเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนเป็นไงฮะอาชีพค้าขายนี่เป็นอาชีพที่ดีไหมเป็นไงนะ
ก็ดีค่ะอิสระดี
ชอบตรงอิสระ
อืม ใช่
แล้วรายได้ล่ะ
รายได้ก็400-500ต่อวันแล้วแต่
400-500ได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหมโอ้แล้วก็อิสระด้วย
ใช่ ใช่จ้ะ
อยากจะไปขายก็ขาย
อืม
ไม่อยากไปก็ต้องไปเพราะว่าต้องขายอะนะ
<laughs>
ชุมชนตัวนี้อยู่คนในชุมชนไหมฮะ
หนูอยู่มาประมาณ3 ปีจ้ะ
อยู่3 ปี
ปกติอยู่ลำเจียก
อ๋อคนลำเจียก แล้วก็ทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
ใช่ ขายที่เก่าใช่
ซื้อบ้านใหม่ ย้ายบ้านมาอยู่แล้วก็มาสร้างที่มาอยู่ที่นี่แล้วเป็นไงฮะชุมชนที่นี่
ดีดีสงบดีหนูชอบ
สงบดี
มันไม่วุ่นวายเท่าที่อื่นจ้ะ
ครับ เห็นข้อดีข้อเด่นอะไรในชุมชนนี้นอกจากเงียบสงบแล้ว
หนูว่าเขามันแบบยังไงอะเวลามีกิจกรรมเขาค่อนข้างร่วมมือกันอะใช่เขาจะไม่ค่อยมีปัญหากันร่วมมือกันดี
โอ้ คนร่วมมือกันดี
ใช่ใช่ แล้ว
ถ้ามีเรื่องอยากจะบอกอิหมัมเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
จัดงานสุเหร่า หลายๆวันหน่อยอยากเดิน
อ๋อปกติเขาจัดกี่วัน
<laughs> เขาจัดวันเดียว
จัดวันเดียว
สง
อิหมัมรับพิจารณานะ
บางคนเขาขายของไม่หมดอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าเหลือ
อ๋อ สัก3 วัน 3 คืนเป็นไงประมาณนั้น
เออ3วัน3 คืนไปเลย
ทุกๆวันที่ดีก็ต้องกินของอร่อยนะครับบิสมิลลาห์ มันจะกรอบกว่านี้ถ้าร้อนๆนะ
ใช่
<laughs> แต่น้ำจิ้มอร่อยครับผม มาอันนี้น้ำอะไรจ๊ะ อ๋อน้ำอ้อยน้ำอ้อยหวาน นะครับผม อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรฮะเนี่ย ซาลาเปาอันนี้ไส้กรอกอีสาน
จ้ะ
บ้านครัวเหรอฮะ
ครับ
บ้านครัวไม่ใช่อีสานเนี่ยบ้านครัวกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในเมืองอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่คูขวาแล้ว
นึกว่าพวกไส้กรอกร้อยเอ็ดไส้กรอกขอนแก่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
ป่า ของทางร้านแท้เลยจ้ะ
อันนี้ไส้กรอกอีสานอันนี้มีลูกตาลนมสดอยู่ในนี้ลูกตาลลอยแก้ว อันนี้ยำนะครับยำอันนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทอดไม่ใช่แต่ทอดหมดแล้ว
นี่แต่ทอดหมดแล้วนี่กุ้ยช่าย
ทองม้วนด้วยทองม้วนทำเอง
อันนี้ต้องม้วนทำเอง
ย่า
อันนี้ทำเองไหมครับ
น้ำจิ้มทำเองแต่นี่รับเขาทำแล้วเหนื่อย
อ๋อทำได้เหนื่อยนะฮะอันนี้ไหมคะเป็นไงฮะเดี๋ยวขอพูดคุยหน่อยชอบไหมคะคนนี้คุยดี นะชื่ออะไรคะ
อ๋อฮัจญะซอลิฮะจีนกิจค่ะ
ฮัจญะซอลิฮะจีนจิตนี่มาอยู่แถวนี้นานหรือยังฮะเนี่ย
อ๋ออยู่ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อยู่ตั้งแต่เกิดเลย 100 กว่าปีแล้วเหรอฮะ
จ้ะ อ๋อ100 กว่าๆเอง120 กว่าปีเองแม่นะ
แม่นะ
<laughs>
โอ้เป็นชุมชนเดิมคนเดิมแถวนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ก็เมื่อก่อนกับตอนนี้นี่มันเปลี่ยนไปกันเยอะไหม
อ๋อเปลี่ยนเยอะสินี่แหมแจ๋วมากเลยทันสมัยโต๊ะอิหมัมโอ้โหนิสัยทัศน์ดีมากหลายๆอย่าง
ทันสมัย ครับ ท่านดร.อับดุลลอฮ์เนี่ยนะ
ใช่
ครับผมเป็นไงฮะ
มีอะไรหลายๆอย่าง
แล้วเวลามันเปลี่ยนมันเจริญวิถีชีวิตเปลี่ยนไหมแถวนี้
แต่คนอื่นฉันไม่รู้แต่ชีวิตฉันไม่เปลี่ยนน่ะ
เป็นไงอ่ะยังสาวเหมือนเดิม
แต่ฉันก็อยู่ริมคลองเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมรู้จักอะไรไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ริมเดิม ค้าขายนี่นานหรือยังฮะ
อ๋อ ขายหลายปีแล้วตั้งแต่มีตลาดนัดนั่นแหละค่ะ
โอ้เอาเมื่อก่อนทำอะไรล่ะ
เมื่อก่อนทำงานสาวโรงงานค่ะ
โอ้เป็นสาวโรงงาน
จ้ะ
ชื่อฉันทนาคนนี้ไหม
อ๋อคงไม่ใช่อ่ะอันนี้รุ่นก่อน
ไม่ใช่ใช่ไหม ชีวิตมีความสุขที่สุดตอนนี้มียังไงมั่ง
อ๋อมีความสุข อ๋อตอนนี้เหรอทุก เช้าฉันมาเรียนอัลกุรอานฮาฟิซกุรอานกับครูอาลีหวังวิทักษ์ทุกเช้าวันอาทิตย์
โอ้
พอรอบ3:30ฉันมาเรียนกับด็อกเตอร์และคุณนฟี
ครับ ครับ
ตั้งแต่3:30ถึง บ่ายโมงครึ่งทุกอาทิตย์ ค่ะ
เนี่ยมีความสุข อย่างนี้นะ
ค่ะค่ะเพราะมีความสุขตอนแก่เมื่อก่อนก็ตามภาษานะ
เคยทุกข์ที่สุดนี่มีอะไรไหม
ทุกข์ที่สุดเหรออ๋อตอนไม่มีตังค์ใช้หนี้
โอ้
จ้ะ
ตอนนี้สุขแล้วใช้หมดแล้ว
อ๋อก็ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่อะไรก็เป็นก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆหนี้อะไรเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
พูดถึงตั้งแต่มีด็อกเตอร์เนี่ยมัสยิดเปลี่ยนไปเยอะทันสมัยอะไรเงี้ยหลายๆเรื่อง
ครับ
มีสกาดมีเงินให้เด็กกำพร้ามีห้ลายอย่างแล้วมีถุงยางชีพให้คนยากจนอะไรเงี้ยแบบ
โอ
ทั่วถึงอะไรเงี้ยก็มี
ของคุณดร.เขาบริหารจัดการดีนะ
จ้ะแล้วก็มีจิตอาสาแล้วมีจัดงานจะช่วยกันดีอะไรแถวเนี้ยจะช่วย
ภูมิใจที่มีอิหมัมดีว่างั้นเถอะ
จ้ะภูมิใจ ทันสมัยเข้าท่าเนี่ย
ครับ ครับ นี่คืออิหม่ามมัสยิดดารุนอิบาดะห์นะครับอาจารย์ดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุขครับอัสสลามุอะลัยกุมครับผม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมในฐานะอิหม่ามนี่นะครับเพื่อที่จะให้เราได้รู้วิถีชีวิตของชาวชุมชนคลองสามวามัสยิดดารุนอิบาดะห์แห่งนี้อาจารย์พอจะ เล่าถึงความเป็นมาแล้วก็วิถีชีวิตปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับถ้าพูดถึงปัจจุบันก็ต้องมาจากอดีตก่อนอดีตที่นี่ก็ เป็นชุมชนมุสลิมดั้งเดิม นะครับหลายร้อยปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็เป็นชุมชนที่อพยพมาจากทางใต้
ครับ
นะ กล่าวกันว่าเป็นชุมชนที่อพยพมาจาก ทางจังหวัดสตูล นะครับแล้วก็มาตั้งรกรากที่บริเวณคลองสามวาแล้วก็มัสยิดนี้ก็เป็นมัสยิดหลังแรกและเป็นมัสยิดดั้งเดิมของ คลองสามวาเราเรียกว่ามัสยิดดารุนอิบาดะห์ของสามวาซึ่งแต่อดีตที่ผ่านมาก็เป็นชุมชนที่ มุสลิมที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่สองฝั่งคลองมีอาชีพทำนา
ครับ
เกษตรกรรมนะครับในปัจจุบันนี้ ความเจริญก็เข้ามา สังคมก็ เปิดกว้างแล้วก็ขยายตัวขึ้นเราก็จะพบมีถนนหนทาง คลองก็ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้
ครับ
นะครับความเจริญเข้ามาก็จากสังคมเกษตรกรรมตอนนี้ก็เป็นสังคม เชิงอุตสาหกรรมนะครับก็ เด็กๆก็ไปเรียนหนังสือไปทำงานอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็น ชุมชนมุสลิมของสามวาก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ มีรากเหง้าแล้วก็มีอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมที่รักษา ความเป็นอิสลามอยู่แล้วเราก็มีมัสยิดที่เพิ่งจะสร้าง
ครับ
เสร็จมาเมื่อ ไม่นานนะครับตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
2559 นะครับ
5-6 ปี
5-6 ปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็สร้างเสร็จแล้วก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ใหญ่โตมีสัปปุรุษ 3,600 กว่าคน
ถือว่าชุมชนใหญ่นะฮะ
นะเป็นชุมชนใหญ่นะครับมีครัวเรือนที่ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามีทั้งแถบคลองสี่แล้วก็ทางลำแบน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นคลองสามวาก็ถือว่าเป็นคลองที่ดั้งเดิมแล้วก็เป็นคลองที่มีความผูกพันกับ พี่น้องมุสลิมที่มาอยู่ตั้งแต่อดีต ครับ
ครับผม สำหรับกัมปงในวันนี้ผมก็พาพี่น้องไป พบกับชีวิตของกัมปงดารุนอิบาดะห์ซึ่งเป็นมุสลิมชายคลองทั้งสองฝั่งแล้วก็เถิบออกไปด้านในไปนิดหนึ่งซึ่งก็มีพี่น้องทั้งชาวมุสลิมแล้วก็นอนมุสลิมก็ได้อยู่ก็ร่วมมือร่วมใจกันโดยเฉพาะวันหนึ่งวันใดที่มีงานนะครับเขาก็จะร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะครับนี่คือกัมปงของดารุนอิบาดะห์คลองสามวานะครับในครั้งต่อไปผมจะพาไปเยี่ยมกัมปงไหนก็คอยติดตามกันนะครับแล้วเราก็จะพาไปขอให้ทุกๆวันนั้นมีแต่ความดีงามนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์